เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการทำปุ๋ยนะครับ จากเศษกิ่งไม้นะครับ อันนี้เป็นกิ่งตาขบนะครับ ที่เราตัดแต่งเนาะ เดี๋ยวจะไปรองก้นหลุมนะครับ เป็นปุ๋ยในระยะยาวนะครับ พอเราได้กิ่งไม้ที่สับเสร็จแล้วนะครับ ก็นำใส่ลงไปในหลุม ใส่ให้เต็มในชั้นล่างนะครับ พอเราใส่ไม้เสร็จแล้วนะครับ ก็เอาขี้หมูใส่ลงไป ท่านใดมีขี้วัวขี้ควาย ขี้เป็ดขี้ไก่ได้หมดนะครับ แต่พอดีว่าผมเลี้ยงหมู ผมก็เลยใช้ขี้หมูนะครับ ใส่ให้ท่วมไม้นะครับ อย่าให้เห็นเศษไม้นะครับ ใส่ให้ท่วมเลย หลังจากนั้นนะครับ เอาหน้าดินที่เราขุดขึ้นมา ใส่ทับลงไปบนขี้หมูนะครับ ใส่ให้มิดนะครับ ใส่เยอะๆเลย อย่าให้เห็นขี้หมูนะครับ เพราะว่าเวลาเราปลูกเนี่ย ขี้หมูมันยังร้อนอยู่นะครับ จะทำให้ต้นพืชเฉาตายได้นะครับ เอาหน้าดินกลบขี้หมูให้มิดนะครับ ทำแบบนี้ให้ทั่วทั้งแปลงนะครับ เนื้อที่ประมาณ 1 ไร่นะครับ ที่ผมเตรียมดินไว้นะครับ เตรียมพื้นที่ไว้ กลบดินเสร็จแล้วนะครับ การรดน้ำจะทำให้เกิดความชื้นในหลุมที่เราทำปุ๋ยหมักไว้นะครับ ความชื้นจะมาย่อยสลายขี้หมูนะครับ กับเศษกิ่งไม้นะครับ ช่วงนี้ยังปลูกไม่ได้นะครับ เพราะว่าขี้หมูยังร้อนอยู่นะครับ ก็ทำการปลูกพวกมะเขือพริกได้เลยนะครับ ชะอมเนาะ พวกผักพื้นบ้านต่างๆนะครับ วิธีนี้ไม่ต้องใส่ปุ๋ยอีกแล้วนะครับ แต่อาจจะเติมอินทรีย์วัตถุบ้าง พวกปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์นะครับ มูลวัวมูลควายเนาะ มูลสัตว์อะไรต่างๆที่เรามีนะครับ เติมบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ วันไหนที่จะปลูกเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตรดน้ำนะครับ ให้ชุ่มเลย เพื่อจะได้เป็นปุ๋ยไวๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ